พาไปดูเรื่องเบาๆหน่อยละกันนะคะไม่รู้เบาหรือเปล่านะ
ครับ
เบาสำหรับคนดูแต่ว่าสำหรับคนที่เป็นอาสานี่อาจจะงานหนักหน่อยนะคะไปดูอาสาสมัครที่เขาจับสัตว์เลื้อยคลานนะคะคุณผู้ชมคะไปดูค่ะว่าจับอะไรค่ะ บ้านหลังนี้เขาแจ้งมานะคะขอความช่วยเหลือจากคุณสมเกียรติขุนแสน มาช่วยหน่อยเถอะในพื้นที่อำเภอเมืองสระบุรีนอนอยู่ตรงนั้นนะคะ โอ้อยู่ในห้องน้ำนะคะตัวต้นเหตุมันตัวอะไรยาวเกือบ2 เมตรเลยค่ะ
มายังไงไปยังไง
ไม่ถามไม่ไถ่ไม่พูดไม่จาค่ะพูด
เข้ามาทางรูนั้นเหรอไม่น่าเข้าได้โอ้ตัวใหญ่มากเลยโอ้โห
นะไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ แต่ดูจังหวะฟาดหางโอ้โห อันตรายมากนะคะ ดีนะที่พี่เขาหลบทันน่ะ
ฟาดปั๊บเลยอ่ะ
ไม่งั้นอาจจะเจ็บฟาดเร็วมากและแรงนี่คืออาวุธของเขาเลยค่ะ
โอ้แต่ตัวใหญ่จริงนะ
เขาต้องเอาเชือกคล้องคอแล้วเขาหางเขาจะฟาด
ตัวเขาใหญ่มากผมไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
2 เมตรอะค่ะ2 เมตร พี่สมเกียรติแกทำยังไงคะแกก็ใช้เชือกคล้องนะคะคล้องได้แล้วก็ค่อยๆลากมันออกมา
ครับ โอ้ถ้า
ลากออกมา
ผมว่าถ้าเขาเจอเด็กเจออะไรเขากัดได้นะ
ได้ อย่าเข้าใกล้เขาฟาดนี่เป็นคมเลยนะคะ
ดูดิ
ทีนี้ทำยังไงต้องหาผ้ามาปิดตาเขานะคะตัวเงินตัวทองเนี่ยถ้าเขามองไม่เห็นแล้วเขาก็จะไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้เขาอยู่ตรงไหน
ทำไมตัวใหญ่
เอาผ้าคลุมเขาให้ได้ล็อกคอแล้วก็ผ้าคลุมให้ได้แล้วเอาออกมาในที่โล่งให้ได้นะคะ
โอ้โห
โอ้ย
ตี ฟาดหางฟาดหาง
ระดมคนมาช่วยค่ะ
เอาดูว่าจะช่วยยังไงครับเอาส
เดี๋ยว
องบ่วงแล้วนะฮะ
อย่าเพิ่งอย่าดึงหัวมันนะดึงข้างๆได้อยู่
โอ้โห
แต่เดี๋ยวเอาผ้าคลุมหัวพี่เอา
ไม่อยากจะออกครับเหมือนอยากจะอยู่ตรงนี้นะ
ผ้า
<laughs>
เนี่ยถอยถอยถอยไม่อยากออกนะ
อย่าดึงไม่ต้องดึงไม่ต้องฝืน
เออ
ไม่ต้องฝืนมันไหล
โอ้ขืนขืน ขืน เอายัง
โอ้
อยากจะอยู่ตรงนี้ครับ
คือมาอีกห้องนึงละทีนี้เป็นห้องส้วมละ
มึงดึงรุดเต้ของมึงอ่ะ
สุดๆแล้วอ่ะดูสิ
ของมึงรุดแล้วของมึงรุดเต้
เข้ามาทางไหน
ถ้าเปี้ยจะรุดแล้วนะเปี้ย
ตามข้อมูลเนี่ยนะคะเขาบอกว่าหมามันเห่าไล่
โอ้โหโอ้โห
แล้วดูพยายามยืดเขาสูงเท่าคนเลยนะ เวลาเขาตะกายขึ้นอ่ะ
ยืนได้ขนาดนี้เลยอ่ะ
สู้ไม่ไหวอะค่ะคนต้องถอยก่อน
ของมึงรุดแล้ว
พอหมาวิ่งไล่เขาก็หนีเข้ามาในบ้านคน
อ๋อ ไม่ได้ปิดประตูบ้านไว้สิท่าเนาะ
โอ้โห เขามาซุกไว้ในห้องน้ำ
อาจจะลืมปิดประตูอ่ะ โอ้โหนู่นน่ะปีนกำแพงได้ด้วย
ดูความทุลักทุเลนะคะ
เอาจับได้สักทีหนึ่งนะฮะ
<laughs> เอาผ้าคลุม
เล่นเอาเหนื่อยแล้วครับ
โอ้โหเหนื่อยสิแล้วตัวหนักนะคะ
นู่นน่ะ
โอ้โห
ตัวบักเอฟเลยนะครับอ้วนบึกเลย
ค่ะ แต่เอาจริงๆนะดิฉันว่าปล่อยไปสักพักหนึ่งเขาคงออกมาเองอะ ใช่ไหมคือ
เฮ้ย
เราไม่สนใจเขาหน่อย
จะออกมาตอนไหนล่ะ
ไม่รู้สิเขาคงไม่มีอะไร
แล้วถ้าอยู่ตรงนั้นทั้งคืนแล้วเราจะได้นอนเหรอ
<laughs> ไม่รู้นะ เออ อ่ะก็ไปปล่อยตามธรรมชาตินะคะ ไม่สามารถทำอันเขาเรียกอะไรนะ ไปฆ่าไปแกล้งเขาได้นะคะ ผิดกฎหมายค่ะ
สัตว์ป่าคุ้มครอง เต็มท้ายรถพอดีเลยนะครับ
เท่ากับคนคนหนึ่งอะ 2 เมตรอะคุณกำภูความยาว
แม่ เข้ากระโปรงรถเลย
ดูทันไหมคะอ๋อดูไม่ทันเหรอคะทะเบียนรถอ๋อดูอีกทีค่ะ
อะไรนะ13ลงท้ายด้วย13
ดูไม่ทันดูอีกทีค่ะเดี๋ยวดูอีกทีนะคะ
เอา 13 ปีคุณพุ่มพวงด้วยเนี่ย
อะไรเนี่ย
เอา
13 ปีที่ไหน
ไม่รู้
ดูดีๆดูดีๆ
ฮะ เอาก็นี่ไง
อ่ะ
13นี่
อะไรเล่าไม่ทันอีกแล้วเอาบอกให้ก็ได้ทะเบียน 7313แหม เล็งเหลือเกินนะนั่น <laughs> วนอยู่นี่แหละช่างภาพทีมงาน
เอาละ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 ละพอหอมปากหอมคอ
เอาละ
อุ้ย
นี่
นี่ไงขนาดเป็นกู้ภัยนะ
ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ช้ำเลยอ่ะ
ก็แหมขางมันยาวอ่ะเนาะ
เล่นเอาช้ำเลยอ่ะดูดิ
นี่ขนาดมีเสื้อรองอยู่นะคะ
มันร้ายอยู่นะ
โอ้ ร้ายสิ